อ่ะเอกกี้เชฟมาอ่าด่านที่สองฮะหรือที่เที่ยวที่สองก็คือเป็น Underworld พัทยานี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปเลยครับ อันนี้จุดนะครับซื้อตั๋วผู้ใหญ่ก็สองร้อยห้าสิบเด็กร้อยห้าสิบ นี่ฮะ อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว Underworld อ้าวรับไป สุดยอด อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ อ่ะอันนี้เริ่มจากทางเข้านะ เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ด่านแรก ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับมีกระเบนลายเสือมีกระเบนนก
โดนจับก่อน
อันนี้ปลาน่าจะเป็นปลากระเบน อันนี้ปลาคาร์ฟรู้จักดีฮะ เข้ามาแล้วครับ นี่ฮะ ก็จะมีปลาเยอะแยะเลยปลาผสม นี่ฮะ นี่ปลาปลาช่อนอเมซอน เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในเนี่ยฮะนะฮะกำลังมุดไปตามอุโมงค์นะฮะ ก็จะเห็นบรรยากาศของปลา
อุ้ยโคตรเท่
อ่าเดี๋ยวจะมุดเข้าไปดูเรื่อยๆครับนี่ฮะอุโมงค์เราจะมุดไปเรื่อยก็จะเห็นปลา เดินจากทางไหนก่อนอ่ะอันนั้นคือปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่มากเห็นไหมฮะ
อุ้ย
ตัวเบอเริ่มเลยตัวเบอเริ่มเลย
พญานาค
อ่าจะมีเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศ ข้างบนก็มีนะบรรยากาศนะฮะก็จะเห็นปลาอยู่ด้านบนข้างบนมีนะฮะ อ่ามาดูต่อไป มืดหน่อยนะฮะบรรยากาศดีฮะ นี่เข้าไปในนี้ได้ ทางเข้าห้ามเข้า
ทางออก
อ๋อทางออก อันนี้ปลาอะไรครับไอวินทายที่ปลาอะไรครับเขาจะมีตรงนี้อ่านนะ เออส่องไฟดูแล้วกัน
โอลี
อ๋อปลาโดรีนะฮะ
โนลิ
อ่ะตรงนี้มีเขาจะมีบอกนะเป็นสิ่งที่เรียนรู้อันนี้ปลา
ปลากระรอก
กระรอกแดงกระรอกแดงอันนี้กินไม่ได้นะ
กระรอก
นี่ปลากระรอกแดงมันก็จะมีอ่านประวัติเห็นไหมฮะเป็นการศึกษาให้กับเด็กๆเพื่อเรียนรู้ว่าปลาอะไรบ้างเนาะ ปลาที่กินได้ก็คือปลานิลปลาทูโอเคไหมปลากระพง
ปลา ทอดน้ำปลาด้วย นี่ไง เข้าไปสิ
อันนี้ก็มีปลาเหมือนกันนะฮะมีหลายปลานะฮะโอ้โหเข้าไปเลยครับ
นีโม่นีโม่
งดใช้แฟลชนะฮะถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้แต่ที่นี่เขาห้ามใช้แฟลชนะ
นีโม่
ห้ามใช้แฟลชนะฮะนี่ปลามีโม่ฮะของจริงฮะ ของจริงเลยมีโม่มีสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเยอะแยะมากมายนี่
โนมี่ โนมี่มีโม
เออไปต่อฮะ นี่ก็จะมีบอกอันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาผีเสื้อ นี่ปลาผีเสื้อตัวนู้นเนาะ นั่นมาปลาเทวดา
อ่าอยู่ข้างใน มองหน่อยมองหน่อย อันนี้ปลาอะไรครับ
ไม่มีปลา
มีครับนี่นี่ช็อป ปลาหินฮะเห็นไหมเห็นไหมปลาหินใช่ไหมฮะ
ไหนอะ
ปลาหินหายากนะเพราะมันอยู่ในหินครับ
น้องเอลนี่ปลาปลาหิน
เออปลาหินหัวแตกเลยนะฮะ
หัวตาลาย
ปลาหินต้องใช้เวลาในการดูฮะ อันนี้แน่นอนโบนัสต้องชอบ ชอบต้องชอบแน่คนที่ชอบกิน นี่ฮะ
โอ้แล้วก็
ปูอลาสก้าฮะ
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันใหญ่ขนาดนี้เลยโอ้ใหญ่มากเลยนะฮะตกใจตัวเองนะฮะตกใจตัวเองนะฮะ อันนี้ฮะอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ปลาอะไรฮะ
นี่นี่
นี่ครับมืดมากมองไม่เห็นนะฮะ โอ้ข้างบนนี้ก็จะสวยฮะ นี่ฮะ
ปลาเก๋าหงส์
โอ้ปลาเก๋าหงส์ด้วยนะฮะ ต่อฮะ ต่อไปฮะอันนี้ปลาอะไรครับ เยอะแยะเลยนะฮะ นี่นี่ อันนี้ไม่ใช่ปลาหินแน่นอน
ไม่ใช่
<laughs> เมื่อกี้ปลาหินไม่ถูกนะฮะ
อุ้ยตัวใหญ่เลยอะ มันกินได้ มันดีน่ารักจัง
สวยงามสวยงาม นะครับนี่นี่นี่ สวยงาม ซ้ายขวาอันนี้ก็ อันนี้ต้องดูดีๆนะฮะปลา มีเยอะแยะมากมายนะครับ
หัวใจ
นี่ปะการัง
ปะการังที่อยู่ใน
นี่ปลามีทั้งสีน้ำเงินสี เยอะแยะเลย อ่าเดี๋ยวต่อไปเป็นจุดจุด จุดแลนด์มาร์กเลยจุดไฮเทคเลยนี่นี่ครับเข้ามาแล้วต้องนึกถึงบรรยากาศเห็นไหมฮะสามร้อยสิบองศา ทั้งซ้ายขวานะครับกระจก นะมีปลานี่ปลาอะไรไม่รู้นะฮะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อุ้ยตกใจฮะ อ่านี่ปลานะฮะ สวยงามมากนะครับ อ้าวใครจะถ่ายรูปไปถ่ายรูปเลยสวยฮะเลย นี่ นี่คือบรรยากาศฮะ นี่บรรยากาศฮะ นี่สวยงาม นี่ฮะเต็มไปหมดเลยฮะ นะอันนี้จุดสำหรับที่เด็กเข้ามาเดินดูได้นะครับก็บัตรราคาสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เด็กก็ นี่ฮะมาให้การเรียนรู้ฮะ จุดแลนด์มาร์คตรงนี้เลยนะฮะ สวยงามครับ มีแพลงก์ตอน
ฉลาม
นู่นปลากระเบนฮะปลากระเบนฮะ กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะฮะ กับ ตรงนี้ก็จะได้เห็นนะครับปลาก็จะหายใจ
ไม่อยากเห็นตัวใหญ่
ในน้ำแล้วก็จะขึ้นไปบุ้มบุ้มข้างบนนี่นะฮะนี่ฮะ นี่ พอให้อาหารมาก็จะเห็น เป็นเม็ดๆอะตกมาเหมือนฝน ปลาก็จะวิ่งไปกิน
ไหนอะไม่เห็นมีเลย นี่ค่ะที่สองคนเนี่ยหน้าหน้าปลากระเบนยักษ์ ปลากระเบนไม่เห็น
อ่ะต่อไปก็เป็นจุด นะครับของฝาก นี่ก็จะมี หมอนเหมือนราคาตั้งแต่ร้อยเก้าเก้าเห็นไหม เป็นรูปปลานะฮะ นี่ข้างใน อุ้ยตกใจมีเสือด้วยนะฮะมีกำลงกำไลนะฮะ สวยงาม ของฝาก ที่อุโมงค์ที่หนึ่งอันนี้อุโมงค์ที่สอง นะ อันนี้คือตารางให้อาหารก็จะมีให้อาหารแล้วก็จะเห็นปลาเยอะแยะ สิบเอ็ดโมงถึงสี่โมง มาแล้วครับปลาฉลามฮะของจริงฮะ ไปแล้วฮะ นี่คือฉลามนะฮะนี่ที่อุโมงค์ที่สอง นี่ฮะ
มีสี่คน อันนี้ปลานี่ปลาเก๋าที่เรากินเมื่อวานไง ใช่ปลาเก๋า
มีปลาเก๋าด้วยเขาบอกว่าจะกินตั้งแต่เมื่อวานนะฮะอันนี้ยังยังจะมาว่าอยู่นะฮะ ปลาเก๋านะฮะ
ใช่แล้วนะใช่ปลาเก๋า
อันนี้ฉลามอะไรฮะ
อุ้ยไม่ฉลามไม่หรอ
นี่ว่ายกันวนเวียนเลยนะฮะ อ่ะคือตัวที่สองนี่ฮะฉลามจริงๆตัวเป็นๆนะครับนี่ฮะ นี่ด้านหลังนะฮะปลาฉลามล้วนๆนะฮะ นี่ฮะ มีปลาเยอะแยะนะครับ
ปลาไง
โอ้โหอันนี้คือฉลามครีบดำนะ นี่นี่นี่ดูได้เขาจะมีบอกอยู่ ว่ามีฉลามอะไรบ้าง ฉลามบุกไม่มีนะ <laughs> อันนี้ฉลามครีบดำนั่นวิ่งไปแล้วนะฮะ ไปแล้วไปแล้วนะฮะไปแล้วนะฮะ
ฉลามกินคน
คำถามว่าฉลามกินคนไหม
ไม่เขาบอกว่าฉลามชอบคน
เอาจริงเหรอ
ไม่กินไม่กินแต่ปลา
อ๋อกินแต่ปลาใช่ไหม คนชื่อน้องปลาฮะมันก็กินฉลามอย่าไปมั่นใจมันก็กินคนแหละ <laughs> เข้าเลย เนี่ยเด็กๆมาชอบแน่นอนนะ ปึ๊บ นี่บรรยากาศ นี่คืออุโมงค์ใต้น้ำนะฮะ ไม่ต้องไปไกลพัทยา ลบ นี่ อันนี้น่าจะเป็นปลาเก๋าแน่ๆเลย อ่ะต่อไปมาอีกโซนแล้วครับ
จีชอบตัวนี้สุดแล้ว
ไหน
นี่มันกำลังมันกำลัง swinging
อ๋อมี swinging ด้วยนะ
มันกำลัง swinging กันอยู่
โอ้โห เจรู้ได้ไง swinging นะฮะ กุ้งกุ้ง อันนี้อะไรต่อฮะ อันนั้นคือปลาอะไรฮะ
ปลาอะไรอ่ะปลาปักกระเป๋าปักกระเป๋า
นี่ฮะก็จะมีบอกเลยมีปลาอะไรบ้าง ไปเลยฮะมืดฮะ กุ้งมดแดงพวกนี้ก็มีบอก เลยฮะมีต่อฮะ ไปดูกันครับ อันนี้อะไรเอ่ย เออเหมือนของเล่นเลยนะฮะ อะไรอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวของจะไม่รู้กันมันคืออะไรครับ
เออ ใส่เหรียญสิบสามเหรียญ
อ๋อเป็นเหรียญสิบสามเหรียญแล้วได้อะไรฮะน่าจะเป็นอาหารปลาครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ อ่าไปฮะโซนนี้นะครับ อ่านี่ปลาอะไรเอ่ยที่นี่ก็จะมีเป็นปลาเยอะแยะเลย มีปลากระเบนลาหูด้วยนะครับ อันนี้ปลาอะไรฮะ อ่า นี่ฮะก็จะมีบอกของเมื่อกี้ครับน่าจะเป็นปลา ปากจระเข้นะมันจะแหลมๆหน่อย โอ้โหเห็นสมอของแจ็คสเปโร่ด้วยนี่ไหมฮะหล่นอยู่นี่นะครับ <laughs> อ่ะต่อฮะ ไปอีกไกลโพดฮะ ไปต่อฮะ นี่ก็เพลิดเพลิดเพลินอยู่กับปลานะเยอะแยะไปหมดเลย ไปต่อฮะ อันนี้ปลาที่รู้จักกันดีนะฮะที่เขาทำลูกชิ้นนะฮะปลากายฮะ <laughs> ปลากายฮะ นี่ปลา
นั่นไงป้า
ปลาปากจระเข้ฮะ ปลาปากจระเข้ฮะมาแล้วตัวใหญ่ฮะปลาอเมซอนมาแล้วครับ ปลาช่อนอเมซอนมาแล้ว นี่ตัวใหญ่มาแล้วฮะตัวใหญ่มาแล้วฮะ
ตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้โหเด็กตื่นเต้นฮะตัวใหญ่มาแล้วนะฮะ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะฮะ
พญานาคพญานาค
บางคนบอกดูเพี้ยนเลยนะฮะเจบอกดูเป็นพญานาคฮะไม่น่าเชื่อปลาช่อนอเมซอนมองเป็นพญานาคครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ปลากระเบนนะฮะ มันเริ่มเลยนะฮะโอ้โหเฉียดหน้าไปเลยฮะ นี่นะฮะไปแล้วครับ หางยาวมากปึ๊บเลย นี่มาตรงนี้เลยครับ นี่นะเห็นลูกตาด้วยไหม ลูกตาด้วยอย่าขี้ใส่หน้านะฮะ
จับมันไว้
โอ้โหจอดอย่างกระจานบินเลยนะฮะ สามตัวฮะ
อ่ะแล้วยิ้มใส่ด้วย
อันนี้ก็เป็น
มีปลาหนวด
จุดเป็นไคลแม็กซ์ มืดหน่อยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะใครเข้ามาแล้วอาจจะตกใจตัวเองนะ <laughs> นี่มาจุดนี้นะฮะ
แม่อยู่ไหน
อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง ก็ทุกเสาก็จะมีเป็น เป็นปลาสวยงามฮะเวลามาถ่ายรูปมันก็จะสวย นะฮะ มีสามมิติ เป็นกระจก นะอุ้ยนี่นะด่านเดินเองนึกว่าใช่นะฮะมีกระจกนะฮะเดินดีๆนะฮะ นี่ครบรอบนี่คือทางออกที่เราเข้าเมื่อกี้ก็จะออกมาตรงนี้เลย อ่า นะฮะ ออกมาแล้วมึนเลยนะฮะนี่สว่างเลยนะฮะ
เฮ้ย
อันนี้ดอดอสเนส งูล็อกคาบ
นี่ไง
นี่
ยาว
นี่คือทางออกนะฮะก็ออกมาพอดีเลย โอเคเลยนะฮะ นี่บรรยากาศข้างนอก โอ้ยมีกิ้งก่าด้วยนะฮะนี่ฮะ นะครับมี อีกัวน่าแดงนะครับอีกัวน่าเขียว นี่นะครับ นี่ฮะทางออกครับ ก็มีขนมมีอะไรก็ของกินอยู่นะ นะครับผม น่าเที่ยวฮะตรงนี้ นี่โซนสุดท้าย ของฝากเต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะฮะ อืมนี่คือสุดท้ายแล้วครับผม น่าแล้วก็ทางออกครับผม